งั้นอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยเกือบตกน้ำ
อย่างแรงเลยเชี่ยแรงจัดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะเดียพุ่งไปจับทัน
เชี่ย
จับคันไว้โอ้ไม่งั้นไปแล้วคันนะพี่
ดึงโคตรแรงเลยสัตว์
เพราะว่าตอนแรกเห็นจังหวะที่มันเงียบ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 อะนะ
อืม
เห็นแล้วอ่ะเงียบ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 
เต็ม เต็มตาเลยนั่งมองอยู่นะ
อืม
มันแค่จุ๊บๆใช่ไหม
ไอ้นี่ก็
เออเห็นมันเงียบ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 
เอาเลยเอาทูน่าเลยครับเอาทูน่าเลย ไม่ต้องห่วงฉัน
เนี่ย ทูน่าขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงฉัน
เดี๋ยวบอลแดกไปต้องห่วงนะ
นี่ทูน่าขึ้นอยู่ตรงนี้
อ่ะ
อันนี้เกมปลาใหญ่อยู่ข้างหลัง
อันนี้ปลาใหญ่
อันนั้นโศกอยู่ตรงนี้
นี่ดึงเรือไปเลยเนี่ย ดูนี่มันจะสู้กี่นาทีเที่ยวนี้
ดึงดึง
หนึ่งนาทีผ่านนะครับ
ไม่ไม่ลองปล่อยให้เรือ มันลากกลับไปเลย ลากกลับเกาะด้วย
มันอาจจะเป็นไอช่อนตัวห้าสิบโลก็ได้จ๊อบ
อืมว่าไป
ห้าสิบโล ไม่สิบอาจจะเป็น ของแพงก็ได้
เอากระทงแทงเหรอ
เออแพง
เมื่อกี้ลากรอบก่อนเลยไม่กินนะ
อืมเนี่ยมันต้องต้องไอ้เก๋าดิ
กินได้เก๋าอ่ะ
อืม
โอ้
อันนี้ปลาผมนะเพราะคุณเอาปลาผมไปตกนะ เครดิตเครดิตเครดิตคุณต้องให้โอขอบให้ต้องห่วง
กลับบ้านนะฮะพี่อาร์ต
เออ
ไม่ผ่านน้ำไม่ผ่านอะไรเลยนะ
เดี๋ยวขอบให้
พี่อาร์ตจะเอาสักยกไหม
ไม่เอาเหนื่อย
อยากลองดูสักยกอะพี่
มันมันข้างเดียวกัน
อ๋อซ้ายเหมือนกัน
อ่า
ผมขอคลิปหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ ไปเลย ของพี่เอาทีละสามนาทีก็ได้
ได้ เมื่อกี้มันนาฬิกาปลุกอ่ะมันก็เลยหยุดไปหนึ่งนาที
พี่
ฮะ
กว่า
เอาแรงหน่อย
เอาแรงอะไรอ่ะ
ปมหน้ามาแล้วปมหน้ามาแล้ว
ถุงหน้ามาแล้วถุงยางเนี่ยลอยมาปะเนี่ย
อ่ะ ใครโฉมหน้าวะ
ไม่ใช่จุกนม
ปมปมปมมันขึ้นมา
อ๋อ ใครไปล่อกันกลางทะเล
ถุงนมถุงนม ไอ้จุกนม พาลูกมาเลี้ยงกลางทะเล
ไม่มีพลาดนะครับร้อยสาย
ไม่มีผ้านะ
แต่เกือบตกน้ำเมื่อกี้
อืมแรงยิงเฮียกดคันงงเลยเมื่อกี้
ไม่จะจับไม่ทันก็ไปแล้วคันเมื่อกี้
เฮีย
ฟิว นี่แหละตอนนี้ก็ลุ้นแต่มือเกี่ยวแล้วครับ
ไอ้ไอ้ เฮีย สองขอ
เออ
ให้เอาขวานไม่ไม่เชื่อกู เฉาะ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 เฮีย
บ้งเหรอบล็อกบ้งหัว
บอก
อืมเฉาะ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 เลยเฉาะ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 
สองนาทีผ่าน
เฉาะสามเฉาะสองทีก็ตายแล้วเฮีย
ลมลมคลิปเก่าอ่ะสองนาทีเมื่อกี้อะไรกับปลุกเตือน
ชอบกินไอ้เก่าเลย
ที่เราด็อกโชว์ตรงหินตัว
อยากเห็นตัวเนี่ยแล้วอยาก
นี่แหละผมว่ามันหยุดมันมันมันตามฝูง
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหมาไว้
มันตามฝูงทูน่า
เพิ่งวิ่งไปของน้ำไม่รู้หรอกว่าอะไรอ่ะ
มันไม่วิ่งนะมันตาม
มันตามฝูงทูน่าไง
อืม
อาจจะเป็นไอช่อนก็ได้นะ
อาจจะเป็น ซีไซส์สิบห้าโล
สี่สิบห้าเลย
อืม
ตัวเต็มใบ
โคตรพ่อโคตรแม่อินทรี
ชิงแมคเคเรล
โคตรของคิงอ่ะ
มันมาแล้ว
มาแล้วขอจั๊ว
ไอ้ไอ้ จะฆ่าดูตะขอ
มันจะคาดมือตะขอ
อย่าปล่อยนะ
เดี๋ยวรอมันแป๊บนึง
เอานะ เอานะใหญ่ไว้สัตว์ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่านี่สัตว์ ช้อนหรือช้อน
โอ้แล้ว
ยังไงเนี่ยกดต่อแล้ว
โอ้ยวิ่งกระโดดเลย
อีกก๊อกนึงไม่
เมื่อกี้โผล่เหมือนเรือดำน้ำสหรัฐอ่ะ
อีกิน กินคันนี้ดีแต่คันกูแล้วร้องเลยนะเมื่อกี้
ตอนแรกก็เรียกว่าพี่คิวนะ
ดีไม่ดีไม่มาไล่แดกสร้อยกูด้วย
เออดีดีไม่โดนหมายเดียวกันด้วย
ปลาหวานเท่านั้น ครับไต่ปางลอยแล้วครับไต่ปางลอยครับ ช้อนนะไอ้ช้อน
ต้นใหญ่